กดเลยนั่นแหละถ่ายแล้ว พูดด้วย พูดเลยพูดเลย
หอ
ถ่ายไปให้แปดนาทีนะอืม
เจ๊พูดให้หน่อย
โอ้หามีดมาให้ตัดต้นกล้วย
โอ้ยปวดปวดนี่เลย
ฟ้ามองด้วยดิมองด้วย
ตกใส่ตาพอดีเว้ย
โอ้กล้วยได้แล้วกล้วยเต็งแล้วมา
โอ้ย
กล้วยนี่ได้แล้วลงเลยเหรอ
อยู่อยู่ข้างอยู่ข้างหลังนะ
ลงอ่ะ ลงหมดนะมาไว้มีใคร
ตีถุงสิลูก มือมันเปื้อน ตีถุง
เออ
พี่ฟ้าเป็นยูทูบเบอร์ด้วย
อะไรขนาดนั้นอะ ช่วยช่วยช่วยพูดให้หน่อยค่ะ
โอ้ยบนกิจกรรมมันมีทั่วบ้านนะลูกลูกก็
เดินทั่วสิ
ดีไปแล้ว เดินมาเลย
พูดด้วยถ้าจะลง TikTok
รถอันนี้รถใครอ่ะ
รถเปิด
กล้วยมันยังแบบเต็งก็เลยอ่ะ
ครับอ๋อ
เปิ้ล
ฮะ
รถเปิ้ลมาซ่อม
มันย้ายได้ปะ
กล้วยยังแบบเต็งก็เลย
เพราะว่าถ้าตัดกิ่งเนี่ย
ตอนนี้นะครับ มีคนกำลังสอยมะม่วง
ตาตา
มีน้ำว่าคุณทองคำนะครับ กำลังหมดความหวังในการ สอยมะม่วงครั้งนี้ ดูสิเขาจะสอยได้ไหมเอ่ย
เอามาลูกสิให้กู
มันยังแบบเต็งก็เลยตามเดียวมีคนตัดสินไปแล้ว
ละน้ำหมูนะก็ป่อตัดหวีเอาตะกี้นี่
ดูครับ
ลงเอาเข้าไปเลยครับ
ดูใจเย็นใจเย็น โอ้หลายเกณฑ์
มันยังหลังข้างยาวก็ตั้ง
ทำไมไม่พับให้มันแห้งก่อนวะ
มีดที่ไหนอ่ะ
ค่อยๆค่อยๆดูสิคุณทองคำจะตัดได้ไหมเอ่ย
มีดที่ไหน ระวังนะขึ้นมันเหนียวระวังนะกัดคลำตัวใหญ่หน่อย
ยาย YouTube เขาไม่ให้พูดคำหยาบ ระวังช่องบิน
อุ้ย
เอ้ย
เอ้ย
หัวหัว
มีของตกนะครับพี่น้อง
ตัดเลยครับมันแบบเต็งก็ละ
มันอะไรวะมีหัว
ไว้เอาไว้
เดี๋ยวตัดไปเดี๋ยวมันกับบรรทุกละ
คุยอะไรคุยกัน
นี่คือบ้านของเรานะครับพี่
มันแก่เลยนะ
มันยังมาเต็งเลยอ้าวพากด้วยดิ
น้อง
ถึงสองหวีเลยนะ
มันแปดนาทียัง
ยังกำลังเพิ่งสองนาทีเอง
เออ
สภาพหลังบ้าน
เออเอาเลย
โอ้โห
ไปถ่ายผลงานตัวเองในบ้านดิ
เข้าไปในบ้านเลย
นัว
เข้าไปในบ้านเลย
พาเขาเข้าไปถ่ายตัวผลงานน้องฟ้าในบ้านได้กัดวาดรูปน่ะ
นัว
มีศิลปะด้วย
บูบี้อ่ะ
ไม่ได้บูบี้
ยังยังดีอ่ะมะ
นี่คือลิงนะครับ <laughs> นี่คือลิงนะครับ
ฮะ เออ
และนี่คือคุณการดาที่กำลังปอกกล้วยนะ
บอกว่าม่วงไม่ใช่ปอกกล้วย
มะม่วง
มองอะไรรู้ไหม
ไม่รู้ครับ
ออกกล้องครับ ออกกล้องครับ
โอเคครับ
ฮัลโหล
ร้อนมากเลยค่ะ
ตัดภาพไปที่คุณ อุ้ย
ลูกเดียวครับ
มะม่วงมะม่วงมะม่วง
บักม่วง
ขึ้นไปอย่างนี่คือว่าตอนนี้ออกนะแล้วมันไปเที่ยว
บักม่วง
อื้อมะม่วงที่ตกลงมา
เฮ้ยร้อยเลยทีนี้ร้อยแรงเลย
ยังไม่ได้สวีเลยเหรอกล้วยอะ
ร้อยแบบร้อยร้อยร้อยอะ
อ่ะอ่ะ
ตัวเดียว
เออคือเอา
ใส่ใส่
แต่เราระวังมันจะโก้นนะต้องดัง
ตอนนี้คุณทองคำกำลังเล็งอยู่นะครับว่าจะเอาแกนไหนดีนะครับ
เราก่อนม่วงอยู่นะคะเพราะว่า
พี่น้อง
ผลไม้ออร์แกนิกครับ
ผลไม้เอาแกน
สดๆจากต้นเลยครับ
อืออือตะไคร่น้ำเยอะแท้
เยอะแทนแล้วเหรอ
มีลูกห้อยดองแต่งอยู่งั้นอ่ะอือไม้ <laughs> อือไม้ตะกล้องมันอยู่ข้างหลังไม่ปลอดภัยวะ
จริง
อุ้ยเขากำลังเจอแล้วครับพี่น้อง สอยมาแล้วนะครับ พี่น้อง
เฮ้ยมีสายสายไฟด้วยอ่ะ
ไหนไหนไหน
นี่ก็
ไม่ง่าย
ไม่เคยเห็นสายไฟด้วย
<laughs> ใช่
ไงไม่มีแม่
ฟ้าน้ำจิ้มอยู่ไหน
อยู่ในถุงในรถ
ไปโฮมไปเอามา
ไอ้พวก
เอาไว้หน่อย
ต่อต้องเอาไม้ไว้เอกเนี่ย
มันซุกแล้วกะ
แกแล้วลูกอ่ะ
ต่อฮะเอาไม้ไว้เอกนี่ออก
เออ
อร่อยมากเลยครับ มีดอกไม้ให้ด้วยนะครับ
ดอกไม้
ไหน
แซบๆอ่ะ กินกินเออใจเย็น
ป้ามาดิลูก
ตกตา
อืม มันเปรี้ยวอะ
มันเปลว
มี
เอาน้ำจิ้มมา
ตึกละมันได้ตึกไหมข้าว
มีเห็นน้อยเดียว
น้องฟ้าไปตะกล้องอยู่นี่
มา พอแล้วค่ะลูก
ตายหน่อย
ยังไม่แปดนาทีได้วยซ้ำอ่ะ
ได้แปดนาทียัง
ยัง
อ๋อได้แปดนาทีเลย
สี่นาทีอยู่อะยายก็เร่งเร่งเร่งนะ
เร่งทำไมอะ
ไม่รู้อะคุณเอกพลกำลังสอยมะม่วงนะครับ แล้วก็มีมดกำลังปีนขาเขาอย่างสนุกสนานนะครับพี่น้อง
จริงเหรอ มีมดด้วยเหรอ
นี่
ฮะ เอ้าไปเตย
โอ้
ใบเตยอะใบโพนี่ไม่ลายแบบใบพูนนี่ไม่มีหลายหลัก
เออไปโพหรือไปเตยวะ
ใบเตย
ชื่อ
ใบเฟิร์น ใบพลูมีหมดเลยอ่ะ มาครบเซตเลยอ่ะ
หลากหลายชื่อนะครับ พี่น้องคนนี้
มันสูงให้มาเติงอ่ะ
เออเอาตึกมาตึกไหมเขาละ
เจอคนเล็กโลใส่ดื้อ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 
โทรไปเอาน้ำจิ้มมาแล้วรถอยู่ตรงไหน
สภาพบ้าน
อันนี้ อันตราย
อืม
อยู่ตรงไหนอะ
ใครก็มารู้นะครับ พี่น้องที่มาทิ้งขยะแถวนี้นะครับ พี่น้อง
อ๋อ
เจ๊เอาให้หน่อย
อุ้ย
อยู่ตรงไหนอ่ะ
เอือถุงสีขาว
เอาวางกับพื้นไปก่อนก็ได้วางเบา
ห่วย
ฝ้ามันหลุดออกแล้ว
ยางเยอะมากเลยอะ
หน่อย หน่อย
ถุงอะถุงอยู่
ๆนี่ข้างประตูเนี่ยไมโครเปิดเลย
เออ
อยู่ข้างนั่นน่ะ เห็นถุงไหม
ระวัง
เออ นั่นแหละถุงอ่ะ
ระวังประตูชนนะ
ตอนนี้ก็เก็บให้รอดกันนะครับพี่น้อง
เอาสิถุงอีกถุงนึงค่ะ
มาออกมาเลย
ตาจ๋าถือหน่อย
ก็เดี๋ยวเอาถุงใส่ถุงวางให้แหละ
ถุงไม่ได้อยู่ฝั่งนู้นไม่ใช่เหรอ
อ่าฮันแหละโอเค โหมือ
มันวางไว้ให้มันจากหนูหรอเรื่องโทรศัพท์ก็จะตกมือตกเตอะ
อย่างนี้ครับพี่น้องสภาพบ้าน ไม่ต้องไปสนใจรูปภาพเลยครับพี่น้อง เรารีบแบบตึงๆ ประตูนี้เปิดไม่ได้นะครับพี่น้อง
ตายหมดต้องแล้วเดี๋ยวมันตกถึงตาว่าถึงนกมันหลุด
สภาพบ้านก็ประมาณนี้ครับพี่น้อง
จะไหมบ่เนี่ย
โอ้โหมือ
นั่นทำไมอะ
โอริโอค่ะ แล้วทำไมตรงนี้โดนทิ้งค่ะ
มาไปพอรับช่วงต่อ
ทีโพสอ้า
รับช่วงต่อ
พูดให้หน่อย
เออ
ได้ไหม
ไม่ต้องมาอัดกล้องเลยตรงนี้ดู
ได้ไหม ได้ไหม
ถือดีๆ อืมจะช่วยไหม
อ่ะ เอาไป เห็นแต่เท้าคนเนี่ยตอนเนี้ย
ถ่ายทำไมอะถ่ายซื้อไม่ต้องถ่ายถ่ายไม่ได้
หมดได้แล้วสูง
มาเอาไม้มาพี่เอาไม้มา
อุ้ยอุ้ยระวัง
เฮ้ยค่ะ
โอ้นี่แต่ข้าวก็ใส่กล้วยก่อน
มา
รับช่วงต่อ
อืม
ไม่อยากรับช่วงต่อเลยตอนเนี้ย
อืมมองตัน
ใช่สมองตันอย่างแรงเลยอะแรงกว่าเล่นโลอีกอะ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 
ยังไง โอ้โหบังกล้องเต็มเต็ม
แบบบังกล้องเต็มเต็มทีโพสให้หน่อย
ดึง เด็กเล่นกล้องละหนึ่ง
เจอเด็กเล่นกล้องไม่ได้คุยกับเด็ก
ครบแปดนาทียัง
ยัง
เกียร์ดิ
ไกลละไกลละขอขอ
แปด
เออเป็ด
แปดนาทีสี่สิบสาม
อ่ากด stop เลย
โอเค goodbye.